ตลอดระยะเวลาการแข่งขันยูโร 2024 ที่ผ่านมาเราได้เห็นแข้งดาวรุ่งมากมายไขว่คว้าโอกาสเอาไว้และทำให้เวทีศึกชิงแชมป์เจ้ายุโรปครั้งนี้เป็นเวทีแจ้งเกิดหรือต่อยอดความสำเร็จของพวกเขาได้อย่างยอดเยี่ยมเราได้ทราบถึงคู่ชิงกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ายูโรหนนี้ไม่อังกฤษก็สเปนนะครับที่จะคว้าแชมป์มาครองแต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือรางวัลส่วนตัวที่มีทั้งนักเตะยอดเยี่ยมดาวซัลโวและดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ที่จะเป็นรางวัลสำหรับนักเตะอายุไม่เกิน 22 ปีหรือเกิดหลังจากวันที่ 1 มกราคมปี 2002 เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนี้และในวันนี้นะครับพวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ก็ได้รวบรวม 10 อันดับแข้งตัวเต็งผู้ที่น่าจะคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำยูโร 2024 ครั้งนี้ไปครองมาให้ทุกท่านแล้วนะครับหากพร้อมแล้วไปลุยกันเลยสัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ อันดับ 10 ริคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ สำหรับคาลาฟิออรี่คงต้องบอกเลยว่าลุ้นยากนิดหนึ่งนะครับเพราะอิตาลีตกรอบไปตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยความพ่ายแพ้แบบพลิกล็อกต่อสวิตเซอร์แลนด์อย่างหมดรูปด้วยสกอร์ 0-2 แต่ถึงอย่างนั้นนะครับชื่อของเซนเตอร์แบ็กหนุ่มจากโบโลญญาก็ถูกจดจำเป็นที่เรียบร้อยและถือได้ว่าเป็นกองหลังเลือดใหม่ที่อนาคตไกลใช้ได้เลยเพราะไอ้หนุ่มผมยาวรายนี้เพิ่งติดทีมชาติเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนมาลุยศึกยูโรหลังจากนั้นนะครับไม่กี่สัปดาห์ชื่อของคาลาฟิออรี่ก็กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแถมยังเนื้อหอมสุดๆไปเลยในเวลานี้ อันดับ 9 เปดรี นับว่าเป็นโชคร้ายสำหรับเจ้าของรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งทัวร์นาเมนต์ยูโร 2020 เลยก็ว่าได้นะครับเพราะปัจจุบันนั้นเขาจะไม่มีสิทธิ์ลงสนามช่วยกระทิงดุได้อีกแล้วในยูโรครั้งนี้หลังได้รับบาดเจ็บในเกมกับเยอรมันรอบ 8 ทีมสุดท้ายซึ่งนั่นคือสาเหตุหลักที่ทำให้ชื่อของเปดรีอันดับรูดลงมาอยู่ตรงนี้ต้องยอมรับกันตามตรงว่าในทัวร์นาเมนต์นี้เปดรีไม่ได้มีบทบาทที่โดดเด่นและฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมเหมือนยูโรครั้งก่อนเขาไม่ใช่สตาร์ที่โดดเด่นของกระทิงดุในเวลานี้กลับกันนะครับดานิโอโมที่ได้ลงสนามแทนเขากลับทำผลงานได้ฉูดฉาดกว่าด้วยซ้ำซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะอาการบาดเจ็บเรื้อรังของเจ้าตัวในอดีตที่ทำให้พัฒนาได้ไม่เต็มที่สักที อันดับ 8 ฟลอเรียน เวียส หนึ่งในแข้งดาวรุ่งมากพรสวรรค์จากเยอรมันหลังจากเวียสซัดประตูแรกให้กับอินซีเล็กในยูโรหนนี้ใครจะไปเชื่อว่าประตูที่ 2 ของเจ้าตัวนั้นจะเป็นประตูสุดท้ายของเยอรมันในท้ายที่สุดสำหรับเวียสเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพียงแต่กับทีมชาติเยอรมันเขายังใหม่และต้องปรับตัวกันต่อไปน่าทำให้เขาเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับเลรอยซาเน่ในเกมรอบ 16 ทีมและรอบ 8 ทีมสุดท้ายแต่ในท้ายที่สุดนะครับเวียสก็กลับมายิงประตูต่อชีวิตเยอรมันในเกมกับสเปนได้สำเร็จแม้หลังจากนั้นพวกเขาจะต้องพบเจอกับความพ่ายแพ้ก็ตามแต่ว่าการเล่นในเกมกับสเปนของเวียสก็ทำให้เราได้เห็นแสงแห่งความหวังในอนาคตของเยอรมันอยู่เหมือนกัน อันดับ 7 อาร์ด้า กือแล หลังคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลล่าสุดกับเรอัลมาดริดได้สำเร็จสำหรับอาร์ด้า กือแลแล้วมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่จะน่าภาคภูมิใจได้มากมายเพราะเขาเป็นแค่ส่วนหนึ่งในความสำเร็จของมาดริดเท่านั้นนะครับแต่ถึงอย่างนั้นยูโรครั้งนี้นะครับกือแลก็ได้พิสูจน์ให้มาดริดเห็นแล้วว่าพวกเขาใช้กือแลน้อยเกินไปสิ่งที่กือแลทำให้ตุรกีนั้นมันมหัศจรรย์มากนะครับเขาเล่นได้แข็งแกร่งเกินอายุไปมากและแบกรับความคาดหวังของคนตุรกีนับล้านเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเขาเติบโตขึ้นและแม้ว่าจะต้องผิดหวังหลังพ่ายแพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแต่ฟอร์มที่ผ่านมาของอาร์ด้า กือแลในทัวร์นาเมนต์นี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขายอดเยี่ยมเพียงใด อันดับ 6 ชาวี ซิมอน แม้ทีมเนเธอร์แลนด์ในยุคของโรนัลด์ คูมันจะไม่ได้เป็นทีมที่แข็งแกร่งหรือน่าเกรงขามอะไรในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับพวกเขาก็ทะลุเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ จริงอยู่ที่เส้นทางของอัศวินสีส้มมันอาจจะดูง่ายกว่าทีมอื่นเล็กน้อย แต่สุดท้ายการเจอกับคู่แข่งที่รู้ว่าตัวเองด้อยกว่า และเตรียมพร้อมรับมือคุณอย่างเต็มที่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน ซึ่งหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นที่สุดของทัพกังหันลมในชุดนี้เชื่อเลยว่าต้องมีชื่อของชาวี ซิมอนตัวรุกสุดจี๊ดจ๊าดรายนี้อย่างแน่นอนเขาสร้างความประทับใจให้เราได้อย่างยอดเยี่ยมและเชื่อเถอะว่าในอนาคตอันใกล้นี้เขาจะทำได้มากกว่านี้แน่นอน อันดับ 5 จู๊ด เบลลิงแฮม ใช่สิครับจะไม่มีชื่อของจู๊ด เบลลิงแฮมได้อย่างไร ในเมื่อหนึ่งในทีมที่เข้าชิงก็คืออังกฤษจริงอยู่ที่ว่าฟอร์มของจูดโดยรวมอาจจะไม่ได้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันกับที่เขาทำไว้กับมาดริดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ก็อย่าได้ลืมไปว่าเขาคือคนที่สามารถช่วยทีมในเวลาคับขันได้เสมอ หากไม่ได้ประตูจักรยานอากาศสุดสวยของจู๊ด เบลลิงแฮมในเกมกับสโลวาเกีย สิงโตคำรามอาจต้องเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วก็ได้ เขาโชว์ให้เราเห็นจนรู้ซึ้งแล้วว่าเขาทำอะไรได้บ้างทั้งๆที่อายุเพิ่งจะ 20 ปีเท่านั้น แม้ในยูโร 2024 อังกฤษจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แต่ก็อย่าได้ลืมไปว่าเขาเองนั้นก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ อันดับ 4 นิโก้ วิลเลียมส์ ริมเส้นตัวจี๊ดที่ยึดกราบซ้ายของกระทิงดุเอาไว้อย่างเหนียวแน่นหากว่ากันตามตรงสำหรับสเปนชุดนี้สูตรสำเร็จของพวกเขาก็คือเกมริมเส้นทั้งสองข้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผลงานการลากเลื้อยของนิโก้ วิลเลียมส์นี่เองนิโก้เพิ่งอายุเพียงแค่ 21 ปีนะครับ ซึ่งสไตล์การเล่นของเขานั้นที่เราเห็นมันก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความร้อนแรงของวัยรุ่น และมันก็ได้ผลเป็นอย่างดี เขาสามารถดึงตัวประกบให้คู่แข่งมาซ้อน 2 ซ้อน 3 ตัวเองได้เสมอ และเปิดพื้นที่ให้กับแบ็คที่เติมขึ้นมา หรือแม้กระทั่งกองกลางให้ออกบอลได้ง่ายขึ้น และด้วยผลงานระดับนี้ทำให้นิโก้ วิลเลียมส์พาสเปนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ และไม่ว่าผลสุดท้ายจะเป็นเช่นไร เมื่อจบทัวร์นาเมนต์นี้ชื่อของนิโก้ วิลเลียมส์จะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีคนต้องการตัวมากที่สุดอย่างแน่นอน อันดับ 3 จามาล มูเซียล่า จากเต็งหนึ่งก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้นน่าเสียดายที่เยอรมันต้องตกรอบ 8 ทีมสุดท้าย หลังพ่ายแพ้ในการต่อเวลาพิเศษเกมกับสเปน แต่ถึงอย่างนั้นนะครับสิ่งที่เราเห็นมาตลอดในยูโร 2024 สำหรับมูเซียล่าก็คือความยอดเยี่ยม มูเซียล่าแสดงให้เห็นมาตลอดว่าเขาคือคนที่คุณไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยตัวคนเดียว เขายิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยม 3 ประตูจาก 5 เกม นั่นเป็นอะไรที่วิเศษมากๆที่ได้เห็นมูเซียล่าทำได้ขนาดนี้ด้วยวัยเพียงแค่ 21 ปี เขาเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และพร้อมแล้วที่จะเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลเยอรมัน เขาไปกับบอลได้ดี มีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมและน่าจะพัฒนาขึ้นอีกได้มากเมื่อพิจารณาจากอายุเขาคือดาวเด่นของเยอรมันชุดนี้อย่างแท้จริง อันดับ 2 ค็อบบี้ ไมนู อีกหนึ่งดาวเด่นที่เริ่มมามีบทบาทมากขึ้นและมากยิ่งขึ้นในช่วงหลังนะครับ ไมนูคือคนที่ให้ตำแหน่งกองกลางตัวจริงสิงโตคำรามจากเทรนต์มาได้สำเร็จ และหลังจากนั้นเจ้าหนูรายนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความสุดยอดมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ เขากลายเป็นคู่หูของเดคแลน ไรซ์ได้อย่างยอดเยี่ยม เขาสร้างความแตกต่างได้และมันชัดเจนเลยว่าอังกฤษที่มีและไม่มีไมนูในสนามนั้นมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง หากการดูอังกฤษเตะจะทำให้คุณหลับฉะนั้นไมนูเนี่ยแหละครับคือคนที่จะสะกิดให้คุณตื่นอยู่ทุกเวลาณเวลานี้เราสามารถพูดได้เลยว่าอังกฤษต้องการกองกลางที่ทำได้อย่างไมนู การเข้ารอบชิงอีกครั้งคือเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่าค็อบบี้ ไมนูเองก็เป็นตัวเต็งอันดับต้นๆเหมือนกันที่จะคว้ารางวัลนี้ไปครองเพียงแต่ว่าคู่แข่งของเขาคือ อันดับ 1 ลามีน ยามาล เรายังต้องมีอะไรสงสัยในตัวไอเด็กหนุ่มคนนี้อีกเลยครับ เขาคือเด็กมหัศจรรย์เขาทำลายสถิติอย่างบ้าคลั่ง และใช่นะครับ เขาอายุ 16 ปีเท่านั้น หากว่ากันตามตรงยามาลจะมีอายุครบ 17 ปีก่อนนัดชิงเพียงแค่วันเดียว แต่คุณดูสิ่งที่เขาทำในศึกยูโร 2024 สิครับ เขาเอาชนะทุกคำสบประมาทด้วยการทำแอสซิสต์ด้วยการยิงประตูและสร้างสรรค์โอกาสอย่างมากมาย เขาพาสเปนเข้าสู่รอบชิงได้สำเร็จ เขามีส่วนร่วมกับประตูมากมายที่กระทิงดุทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบน็อกเอาท์ที่แทบจะบอกได้เลยว่าหากไม่มียามาลสเปนอาจลำบากกว่านี้ ด้วยการเล่นประสานกันของริมเส้นดาวรุ่งทั้งสองฝั่งสเปนชุดนี้เต็มไปด้วยความร้อนแรงเขาล้มมูเซียล่าในรอบ 8 ทีมและยิงประตูใส่ฝรั่งเศสในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งถ้าหากสุดท้ายสเปนจบลงด้วยการเป็นแชมป์ยูโร ทุกคนคงเห็นตรงกันหมดแหละครับว่าลามีน ยามาลทำอะไรได้บ้าง และบางทีตำแหน่งดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 อาจเล็กเกินไปก็ได้สำหรับเขานะครับ และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax